สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับคลิปนี้นะครับเราส่งงานให้กับคุณนิรุชาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับ ลูกค้าประจำเรานี่เองนะครับ ตัวนี้นะฮะลูกค้าสั่งซื้อไปคือเป็นดัมหัวหน้า1573นะครับดัมขอบกระบะเหล็กครับ นะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กตรงนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะฮะ ที่ใช้นะครับเปิดกล่องมาแล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ 7.2 โวลต์ 400 มิลลิแอมป์นะครับเป็นแบตสีเหลืองแบบนี้ครับ สายชาร์จนะฮะที่เป็นหัวแบบ USB ใช้กับสายโทรศัพท์ได้ทั่วไปนะครับแนะนำให้หัวใหญ่นิดนึงนะครับจะได้เต็มเร็วขึ้นนะครับ คู่มือฮะที่มากับรถนะครับก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะครับการควบคุมอยู่ด้านหน้าด้านหลังนี่นะครับ นะฮะใส่แบตรีโมทยังไงนะครับด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของการ ควบคุมรถนะครับเป็นมาตรฐานของ สินค้าที่มีราคาหลักพันขึ้นไปเลยนะครับ รีโมทนะฮะใหญ่กระชับมือเลยนะครับ ใส่แบตเตอรี่4ก้อนด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบก้อน AA นะครับก้อน AA มาตรฐานหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ใหญ่กระชับมือเลยนะฮะ ตัวรถนะครับ ขนาด1:14นะฮะ กล่องก็ยาวประมาณเกือบเมตรนะครับ ใส่แบตเตอรี่ใต้ท้องรถครับ เปิดลูกบิดตัวนี้นะครับ ไปเยอะมากนะครับก็จะเห็นขั้วแบตนะครับสีแดงนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับด้านใต้ท้องรถนะครับให้ไปที่ออนนะครับ พอเปิดแล้วนะครับไฟก็จะกระพริบ แบบนี้นะครับ เราเปิดสวิตช์ที่ตรงนี้ครับ จะมีเสียงสตาร์ทของรถนะครับการปิดเปิดสวิตช์รถอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นรูปสัญลักษณ์ลำโพงนะครับการเทดัมนะฮะจะมี เอาดัมขึ้นหรือดัมขึ้นหรือดัมลงนะครับ กด นะฮะ กดนะครับตัวนี้ข้อสังเกตตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ของดัมขึ้นดัมลงนะฮะถ้าเกิดเรากดปุ่มดัมลงค้างไว้เนี่ยฮะดัมมันจะขึ้นลงขึ้นลง เป็นแบบวนกันไปนะครับอย่างนี้นะฮะดูผมกดนะครับ ผมกดค้างนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะซึ่งเขาออกแบบมาแบบนี้นะครับบางทีเรา นิยมปุ่มเดียวนะฮะกดปุ่มขึ้นปุ่มลงแล้วก็กะจังหวะเอาก็ได้นะครับ ส่วนไฟตัวนี้นะฮะตรงนี้เป็นไฟนะครับไฟหน้ารถนะฮะ ถ้าเรา เปิดไฟนะครับและเราเดินหน้ารถอย่างนี้นะครับ นะฮะ ถ้าเรากดปุ่มเปิดไฟนะครับดูนะครับแบบนี้นะครับ และเราลองขยับรถนะครับ นี่ฮะไฟจะติดนะครับ นะฮะถ้าเรากดปุ่มปิดไฟนะครับ และเราขยับรถหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ ไฟจะไม่ติดนะครับนี่เป็นการประหยัดพลังงานอย่างหนึ่งนะครับโอเคทดสอบเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เทดัมครับ ครับทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับโอเคการชาร์จแบตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะตัดไปที่ชาร์จแบตนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับ ครับตัดมาที่การชาร์จแบตนะครับ เราก็เสียบขั้วเข้าไปธรรมดานี่นะฮะมันจะมีล็อกมันอยู่นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วนี่นะครับ ไฟก็จะกระพริบแบบนี้นะครับนี่นะฮะกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้าไฟเต็มนะฮะไฟกระพริบตัวนี้ก็จะดับลงนะครับแนะนำให้ใช้หัวโทรศัพท์ที่เป็น USB ใหญ่นิดนึงนะครับ นะฮะประมาณ 2.0A นี่นะครับ ให้ใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อการชาร์จที่เร็วขึ้นนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปที่รถเลยนะครับ ครับตัดมาที่รถนะฮะทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะครับขอบคุณลูกค้าใจดีนะฮะคุณพี่นิรุชานะครับที่อุดหนุนสินค้าเรา ต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ